เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีข่าวคราวที่ไม่สู้ดีเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์ หลายคนก็เสื่อมศรัทธา บอกว่าจะไม่นับถือพระแล้ว ไม่นับถือพระก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าขอให้นับถือพระรัตนตรัย และขณะเดียวกันก็อย่าไปโกรธเกลียด พระ ที่เป็นข่าว เพราะอะไรเพราะถ้าเราโกรธเกลียด จิตใจเราก็จะหม่นหมอง เห็นพระมา บิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน ถ้าเรามีความโกรธเกลียดจิตใจเราก็เศร้าหมองแต่เช้าเลย และนี่คือเหตุผลที่เราต้องปฏิบัติธรรมนะ เพราะว่าข่าวคราวที่เกิดขึ้นนี่แสดงให้เห็นเลยนะว่า เป็นเพราะ การปฏิบัติธรรมของ บุคคลเหล่านั้นนี่ย่อหย่อน เพียงแค่ห่มจีวรอย่างเดียวไม่พอนะต้องปฏิบัติธรรมด้วย งั้นถ้าเรา เอาบุคคลเหล่านั้นเป็นเครื่องเตือนใจให้ไม่ประมาท เราก็จะได้ประโยชน์นะ เมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย แทนที่เราจะเกิดความโกรธความเกลียดแทนที่เราจะเกิดความสะใจ เรามาเตือนใจแล้วว่า ถ้าเราไม่ระมัดระวัง เราก็อาจจะเป็นแบบนั้น จะไม่นับถือพระก็ได้ แต่ว่าอย่าทิ้งพระรัตนตรัย และถ้าเรานับถือและปฏิบัติตามพระรัตนตรัย เราก็จะเห็นคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นครูสอนเรา ว่าอย่าประมาท และต่อไปแทนที่เราจะโกรธเราจะเกลียด เราก็จะขอบคุณนะที่มาเตือนใจให้เราเกิดความไม่ประมาท และเกิดความเมตตาสงสารที่เขาพลาด เพราะเขาเพลินในความสุขชั่วคราวแต่เราต้องเจอทุกข์ยาวนาน